ครับเดี๋ยวเราก็จะ มาดูตัวมอเตอร์ ดี ซี นะครับ คราวนี้จะมีสายสัญญาณอยู่ ห้า เส้นนะครับนี่ครับ ตรงนี้ ห้า เส้นนะครับ ก็คืออาจะมีเส้นหนึ่งเป็นไฟแล้วก็ ให้ค่าอนาล็อกมานะครับ แล้วก็กาว ส่วนอีก สอง เส้นนี้เป็นเส้นของมอเตอร์นะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูที่ผมโพสต์ไว้นะครับเกี่ยวกับมอเตอร์ไฟตรงที่ให้ค่าแรงดันอนาล็อกในการหมุนนะครับ แล้วผมก็มี สายไฟสองเส้นนี้แหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจ่ายเข้ามาตรงนี้ครับนี่ครับ ก็จะทำให้ไอ้เจ้าตัวนี้หมุนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองดูนิดนึงก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะจิ้มตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะหมุนขึ้น ผมจิ้มอีกทีนะ จิ้มอีก นี่ครับ ก็จะหมุนขึ้นนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะ กลับขั้วมอเตอร์นะ จ่ายไฟกลับขั้วนั่นเอง นี่เดี๋ยวมันก็จะหมุนลงนะ อันนี้เราจะ test ก็คือผมขี้เกียจไปไล่ดูไดอะแกรมครับว่าขาไหนมันคือจ่ายไฟให้มอเตอร์ แล้วก็ขาไหนมันคือขาให้แรงดันอนาล็อกนะ ผมก็จิ้มเอาเลยนะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวนี้มันเป็น มอเตอร์ไฟตรงนะครับ มันจะต้องมีสองขั้วขั้วหนึ่ง ให้ไฟขั้วหนึ่งให้กาวมันก็จะหมุนทิศหนึ่ง ถ้าสลับขั้วมันก็หมุนอีกทิศหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอตัว volume นี่นะครับ มันค่อนข้างจะไม่มีปัญหาตรงที่เราจ่ายไฟไหนเนี่ย มันก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าตัว volume เราจะรู้อยู่แล้วว่าตรงกลางนี่คือค่า output นะครับ ส่วนซ้ายขวาเนี่ย ถ้าคุณจ่ายไฟด้านหนึ่งแล้วคุณจ่ายกาวด้านนึงการปรับ volume มันก็ปรับไปทิศหนึ่งใช่ไหมครับ เวลาจ่ายไฟตรงข้ามกับ volume มันก็ปรับค่าอีกทิศหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โอเค อันนี้ผมก็กลับแล้วนะ เดี๋ยวมันจะหมุนลงนะครับ โอเค เราก็จิ้ม test ดู อันนี้ผมก็จะรู้แล้วนะว่าสองเส้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปจ่ายสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเองเพื่อที่จะ control ให้มอเตอร์หมุนนะครับ แล้วก็อ่านค่าแรงดันอนาล็อก ซึ่งแน่นอนแล้วพอมันมีสามเส้นนะครับ ผมจะรู้แล้วค่าแรงดันอนาล็อกคือเส้นกลางครับ เส้นกลางนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ว่าผมอยากให้ volume เนี่ยหมุนทางนี้คือได้ค่าเพิ่มขึ้นหรือหมุนทางนี้ค่าเพิ่มขึ้น ผมก็แค่ใส่ค่าไอตัวแรงดันกับกาวเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราทำตามมาตรฐานเราก็จะต้องหมุนแบบเป็น volume ปกติถูกไหมครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราละ แต่ถ้าเราทำแล้วควรทำเป็นมาตรฐานไว้ดีกว่านะครับ ก็คือหมุนแบบทิศทางตามเข็มนาฬิกาทวนเข็มนาฬิกานี่ผมจิ้มนะเดี๋ยวจะหมุนกลับมาแล้วนะ นะหมุนลงมาแล้วเนี่ยผมจิ้มมาแล้วนะครับ พอละโอเค อันนี้เราก็เดี๋ยวจะมา test แขนกลอันนี้นะครับ แขนกลตรงนี้ค่อนข้างจะดีนิดนึงก็คือพอ มันหมุนไปแล้วเนี่ย ถ้าเราหยุดจ่ายมันจะนิ่งอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ โอกาสที่จะขยับมันจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจมันอยู่ที่เฟืองเพื่อเกียร์มั้งที่มันค่อนข้างจะทดมาแล้วมันจะ อยู่ที่ตำแหน่งนั้นได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน อาจจะต้องไปดูนิดนึงว่า การทดเฟืองทดเกียร์ลักษณะแบบนี้มันทำให้แขนกลอยู่นิ่งได้ดีกว่าที่เป็น servo ไหมเพราะ servo นี่มันต้องจ่าย pulse ตลอดถูกไหมครับถ้าเกิดเราหยุดจ่าย pulse เมื่อไหร่ปุ๊บนะ servo มันก็จะอาจจะอ่อนตัวไปได้เลยถ้ามีการยกน้ำหนักอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คงต้องไปดูอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความรู้เรื่องแขนกลนะครับ ว่ามีลักษณะยังไงนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นวิดีโอตัวอย่างให้ดูว่าเดี๋ยวเราจะนำแขนกลนี้มา test นะครับ อ่า โดยใช้สายสัญญาณที่ผมก็กำลังต่ออยู่นะครับกำลังต่ออยู่กำลังไล่อยู่แล้วก็ ต้องจัดสายให้เรียบร้อยนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดโอเคแล้วนี่ก็ จะนำมาทดลองเล่นดูนะครับ เกี่ยวกับแขนกลที่ ใช้ ดี ซี Motor นะครับไฟตรงนั่นเองครับผม